ล้อล้านหก
รถกันเป็นล้านมาที่ผมผมก็ถอดล้อให้หมดทุกคันแหละไม่ต้องห่วงพี่ๆเพราะว่าพี่ๆต้องได้รถไปแบบสะอาดทุกซอกทุกมุมเหมือนรถใหม่ออกจากโรงงานแน่นอนครับพี่ๆพี่ๆต้องได้รับรถแล้วพี่ๆต้องพึงพอใจครับถ้าว่าพี่ๆไม่พึงพอใจผมล้างให้ใหม่เลยพี่ๆแต่รับประกันว่าล้างรอบเดียวของผมนี้ใหม่ทุกจุดแน่นอนครับพี่ๆส่วนน้ำยาตัวหลักๆที่ผมจะใช้เลยนะครับพี่ๆอย่างเช่นตรงล้อแม็กตรงยางนี้นะครับพี่ๆผมจะใช้เป็นหัวเชื้อสลายคราบนีออนเลยนะครับพี่ๆส่วนช่วงล่างก็จะมีสองตัวนะครับพี่ๆถ้าเป็นคราบแดงที่เข้าเนื้อหรือเป็นคราบสนิมผมจะใช้เป็นน้ำยาอลูมิเนียมนะครับพี่ๆส่วนภายในรถนี้ผมจะใช้เป็นนีออนทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆส่วนชุดซี่ตรงนี้ผมจะใช้เป็นโฟมสลายคราบนะครับพี่ๆเพราะว่าโฟมสลายคราบมันมีเคลือบซี่ในตัวครับพี่ๆรับรองว่าล้างเสร็จเช็ดแห้งรถพี่ๆเงางามแวววาวตาแตกแน่นอนพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าโฟมสลายคราบนั้นมันมีเคลือบสีคานูบ้าแว็กนะพี่ๆใครสนใจสามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยขอบคุณครับ